หว่านปุ๋ยจ้ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย แต่เช้า หมวกก็ลืมใส่มา หญ้านี้มันก็จะตายอยู่ใช่ไหมคุณ ฮะ หม่องหนึ่ง ปื๊ด พุ้นน่ะ หม่องนั้นได้ดำเอาเด้อจ้า เพราะว่าเฮาปิดคูเนาะ คูขาดมื้อนั้น ก็เลยได้ไถหว่าน พ่อใหญ่ดอนลาวไปปิดน้ำ ขังน้ำก่อน หว่านปุ๋ยแล้ว นะคะ ผลผลิตข้าวเรา โน่นฝั่งโน้นก็งาม ย่างเบิ่งข้าวก่อน พุ้นน่ะ หญ้าหมู่นี้เดี๋ยวมันก็ยุบเด้อพี่น้อง หญ้าอันนี้ขึ้น เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะทุกคน หญ้าอันนี้ ย่างไปเอาตรงของยายก่อน น้ำหลายบ่บุ คุณไปรอตรงโน้นเหรอ ฮะ ไป เอาข้ามฝั่ง ไปถ่าพ่อใหญ่ดอนดูพี่ ไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง เช้าวันนี้แสงแดดอ่อนสดใส ไป เราไม่ได้ใส่ขายาวมา ยุงจะกัดตอมเราหรือเปล่าทุกคน เห็นข้าวงามบ่ทุกคน พ่อใหญ่ดอนลาวหว่านปุ๋ยมานำ ไปดูตรงสิ ตรงได้ไหม ข้าวแม่ ข้าวงามค่ะ เห็ดเผาะใหญ่ไหมพี่น้องเบิ่ง นี่ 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 แต่มันแก่แล้วนะทุกคน หลายอยู่ดิ ไป ไม่ได้ใส่ขายาวมา บาด ปากค้างเบิดแล้ว ยุง ไป รีบเดินกันเถอะ เพราะว่าเราหนักบูท
อย่าไปข้ามไปเลย ข้ามไปเลย อย่าไปคิดที่เจ้าของสิล้ม ข้ามไปแหม เออ จะข้ามเอา ที่หลังสิข้ามมา สิหาไม้มาสักกัน
บ่ เนี่ย ดงนี้ที่เขาเคยมาหาหน่อไม้ ใหญ่ไม่ถูกทหาร มีแต่ทหารถูก เป็นแนวใด
บ่จักภาษาเขาเอิ้น
บ่ ภาษาอังกฤษบ่
ใหญ่ซื่อบ่สมกับเป็นทหาร เขาว่าบ่แข็งแรงบ่
เขาบ่ได้เป็นทหารเนาะ
เขาเปรียบเทียบ
ไม่ได้เป็นทหารแต๊กตึงจ้ะ
โตแล้วบ่มีประโยชน์
ทำตัวไม่มีประโยชน์บ่
เฒ่าซื่อๆ เฒ่าแต่อายุ
เฒ่าถิ่มซื่อๆ ซื่อๆ เฒ่าถิ่ม ยายไปวัดนะจ๊ะทุกคน ไปดูสิ มีอะไรให้เราชื่นชมไหม เฮ้ย อึบ ข้ามมาคูสาเฮาทุกคน ว้าว ไม่น่ามีนะ ไม่ตรงเลย
ปลาก็ยังมันน่าคิดอยู่
ยายเราได้ปลาลูกคอกเด้เมื่อวาน
นี่ก็คือหาตัวใส่เกลือไปหมกที่ได้ยุ่นน่ะ เอาบ่
ปลาอีหยัง
เออ ก็มีนะ ปลาลูกคอกน้อยๆ นะ
ว่าดอกไว้นั่นล่ะ ย่างมาปลาไก่
ปิดน้ำ ท่านได้ปิดดอกเว้ย
เออ มันไหลกวน มันไหลอยู่ จักหน่อยจะออกมาปิดบายบาย นี่นะคะ ไม่ได้เลยทุกคน เขางามคัก บ่ได้เลยตรงเฮา
ตอนบ่ายยังมาปิดดอก
มันอันนี้อยู่ ป๊าด เม็ดอีหยังนี่ คือบักพริกแท้ คุณดู นี่ไหม เออ ต้นอะไรทุกคน
ดอกพุด
ดอกพุด
พุดบ้าน พุดน้อย
คือว่าบักพริกเนาะ บ่พ้อเห็ดปวกติเนาะ ยายมาเอาเห็ดปวกอยู่นี่ตัว เฮ้ย นี่ไงคุณ ใช่เห็ดปวกไหม
ตายเบี้ยมา
บ่ได้ซ้ำทุกคน ซ้ำเฮามาหว่านปุ๋ย โอเคค่ะ คุณหันหน้ามาดิ หนึ่ง สอง แชะ